หลายพื้นที่เลยของกรุงเทพนะครับ
อืม
โดยเฉพาะฝั่งกรุงเทพตะวันออก เมื่อวานนี้เห็นบอกว่ามีเหตุไฟดับด้วยนะครับ ก็ผลกระทบจากลมแรงฝนตกเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ อืม
พอไฟดับปุ๊บเนี่ยก็ใช้เวลากันอยู่ครู่ใหญ่ในการซ่อมนะครับ ย่านสายไหมหทัยราษฎร์ก็ได้รับแจ้งบอกว่านอกจากฝนตกแล้ว มีลูกเห็บด้วย แล้วเม็ดเนี่ยขนาดเท่ากับไข่มุกในชานม
อื
<laughs> แหมช่างเปรียบเทียบจังเลย
เมื่อวานนี้ตรงถนนร่วมพัฒนาก็ต้องปิดการจราจรนะน้องแชมป์เสาไฟอ่ะมันล้มแล้วก็ขวางช่องทางจราจรล้มเป็น10ต้นน่ะนะคะในพื้นที่สน.ลำผักชีก็แน่นอนนอกจากการจราจรแล้วไฟก็ดับ
ครับ ครับ
ชาวบ้านใช้ไฟไม่ได้นะคะเมื่อวานนี้กว่าจะใช้ไฟได้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะคะส่วนจุดไหนที่เสาไฟหักเขาก็บอกว่าใช้เวลาประมาณวันหนึ่งเพราะต้องปักเสาใหม่เตือนท่านผู้ฟังไว้เลยค่ะลมแรงๆพายุฤดูร้อนนี่เราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยแต่ว่าปีนี้มันมาแล้ว
อืม